الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับ ขอความสันติความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ พี่น้องมุสลิมะทุกท่านนะครับ สำหรับ คืนนี้นะครับก็มาพบกับผมอีกนะครับครั้งหนึ่ง ในเรื่องรากฐานของ อัลอัคลาก หรือว่าจริยามารยาทนั่นเองนะครับ ครับ เรื่องมารยาทก็เป็นสิ่งที่ สำคัญสำหรับ มุสลิมเราทุกคนนะครับ เพราะว่ารอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้ ถูกส่งมาให้แก่ประชาชาติของท่านนะครับ และ ท่านได้เน้นในเรื่องของมารยาทนะครับ เพื่อให้เรานั้น ได้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ เมื่อเราเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แล้วเนี่ย แน่นอนเหลือเกินว่าสิ่งที่เรา จะต้องตระหนักก็คือว่าเรานั้นเป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่อเราเป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น หน้าที่ของเราที่จะต้องทำก็คือภักดี ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับอย่างต่อเนื่องและจนกว่าชีวิตเรา จะอัลลอฮฺจะเอากลับไปนะครับ ดังนั้นเราจะเห็นว่า ใน ความเป็นจริงเรื่องของมารยาทนั้น รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวว่า อินนามาบุอิสตุลิอุตัมมิมะมะการิมันอัคลากนะ แท้จริงฉันถูกส่งมาก็เพื่อให้ มารยาทนั้นสมบูรณ์ลิอุตัมมิมะมะการิมันอัคลากเพื่อให้มารยาทอันมีเกียรติมารยาทที่ดีนั้นให้สมบูรณ์ นะครับดังนั้นนี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่ง และก็อายะห์กุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกกับ ผู้ศรัทธาว่า ละกัดกานะละกุมฟีรอซูลิลลาฮิอุสวะตุนฮะซะนะตุนลิมันกานะยัรจุลลอฮะวัลยอมัลอาคิเราะฮ์วะซะกะรัลลอฮะกะซีรอ แน่นอนว่าละกัดกานะละกุมฟีรอซูลิลลาห์สำหรับพวกท่านในรอซูลนั้นอุสวะตุนฮัสนะห์นะมีแบบอย่างที่ดี กุดวะฮัสนะห์มีแบบอย่างที่ดี ลิมันกานะยัรจุลลอฮะวัลเยามัลอาคิเราะห์วะซะกะรัลลอฮะกะซีเราะห์สำหรับผู้ที่ หวังจะพบอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และก็รำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างมากมาย อันนี้คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกนะได้บอก ว่ารอซูล เป็นผู้ที่มีลักษณะ นะครับก็คือเป็นอะไรครับเป็นผู้ที่มีมารยาทที่สูงส่ง มารยาท ที่ดีงามนะ อุสวะตุนฮัสนะห์มารยาทที่ดีงาม ดังนั้นนี่คือรากฐานที่เราที่กำลังจะพูดถึง ในคืนนี้นะครับ เราจะเห็นว่า มารยาทที่ดีนั้น เป็น อะไรครับอย่างตัวอย่างเช่นนะมารยาทที่ดี อิบนุกัยยิมอัลญาวซียะห์ได้กล่าวว่า มารยาทที่ดีนั้นคืออะไรมารยาทที่ดีนั้นก็คือ ตัวอย่างเช่น มารยาทที่ประเสริฐคืออะไร ตัวอย่างเช่นอัศบร คือความอะไรความอดทน นี่คือมารยาทที่ดี วะชุยาคือความกล้าหาญ ความกล้าหาญ และก็ วัลอัดลุความยุติธรรม วัลมุรุอะห์และก็ลักษณะท่าทางวันนิฟะและก็การระวังรักษาตัววัศยานะและก็การครองตนที่ดี วะจูดและก็การมี เอื้อเฟื้อ มีน้ำใจนะมีน้ำใจ อัลฮิลมุและก็การมีขันติธรรมอันอาฟู คืออะไรคือการให้อภัยวะซอฟะ วัลอิห์ติมานและก็มีอีกหลายๆนะครับ นะหลายๆข้อที่อิบนุกัยยิมอัลญาวซียะห์นะครับ อันนี้คือเป็นมารยาทที่ดีนะครับดังนั้นมารยาทที่ดีที่เรา ควรจะมีอย่างที่อิบนุกัยยิมอัลญาวซียะห์ ก็ได้บอกว่าเรื่องของอิคลาสและก็เรื่องของอัสซิดกุ เรื่องของ อะไรครับ เรื่องของ การ ให้มีความ นอบน้อมถ่อมตนอัตตาวาดุก่อนกอนาวันกอนาแปลว่าอะไรกอนาแปลว่าความพึงพอใจ กอนาก็คือ พึงพอใจหมายความว่าไง หมายความว่า มีแค่ไหนก็พอใจแค่นั้น นะครับดังนั้นมารยาทที่ดีความกล้าหาญความอดทนความอดทนแล้วก็ความยุติธรรม ความยุติธรรม วัน อัจญูดคือ ความมีน้ำใจนะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นมารยาทที่ อิบนุกัยยิมญอซียะห์ได้บอกว่าเป็นสิ่งที่ มารยาทที่ดีงาม ซึ่งมารยาทที่ดีงามนั้น เป็นยังไงครับก็จะทำให้เราเนี่ยอยู่ใน สุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นั่นคือสิ่งที่ อยากจะบอกว่าหากว่าเรามีสิ่งเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความยุติธรรม เรื่องของ การมีน้ำใจนะครับเรื่องของ การอ่อนน้อมถ่อมตน แล้วก็ ซิดกุหรือความซื่อสัตย์นะครับอิคลาสแล้วก็ความบริสุทธิ์ใจ สิ่งเหล่านี้นะครับ ก็จะทำให้เรานั้น เป็นผู้ที่ใกล้ชิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นผู้ที่จะ ทำให้เรานั้นประสบความสำเร็จ ใน ทุกๆด้านนะครับ ถึงแม้ว่าสิ่งเหล่านี้ อาจจะเป็นสิ่งที่อะไรครับ อาจจะเป็นสิ่งที่เราดูแล้วเป็นเรื่อง ที่ เราอาจจะทำไม่ได้เป็นบางเรื่อง แต่สิ่งที่เราทำไม่ได้นั้นไม่ได้หมายความว่าเราไม่ได้ผลบุญ นะครับเราต้องยอมรับว่า สุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ใครทำ <coughs> เขาก็ได้ผลบุญไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะ สิ่งวันนี้สิ่งที่เราอยากจะได้จาก อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็คือผลบุญเราต้องตักตวงผลบุญไว้เยอะๆนะครับเราอย่าบอกว่าวันนี้เราซิกรุลลอฮ์เยอะแล้วพอแล้วไม่ใช่ครับวันนี้เราจะต้องเป็นคนที่ ทำอย่างไรก็ได้ให้เรานั้นได้มีผลบุญมากที่สุดนะ มากที่สุดนะครับให้เราทำให้เต็มที่ที่สุด เพราะว่าอะไรอ่ะเพราะว่าเมื่อเราทำเต็มที่เรากลับไปหาอัลลอฮ์แล้วเนี่ย เราจะได้บอกอัลลอฮ์ได้ว่าเราเนี่ยได้ทำที่สุดแล้วนะครับ เราทำเท่าที่เรามีความสามารถแล้วเราศรัทธาเท่าที่เรามีความสามารถแล้วนะครับ อัลลอฮ์ก็จะยกอภัยให้กับเราจะอภัยให้กับเรานะครับสิ่งเหล่านี้ เป็นเรื่องที่ ถามว่าเราทำได้ไหมครับความซื่อสัตย์แน่นอนเหลือเกินว่าเราทำได้นะครับ ความยุติธรรมเราก็ทำได้นะครับเราเป็นอะไรครับเราจะเป็นอะไรก็ได้แต่เราต้องเป็นผู้ที่มีความยุติธรรมผู้ที่รักษาไว้ซึ่งความยุติธรรม <coughs> หรือว่าเป็นคนอะไร เป็นคนที่อดทน อดทนต่ออะไรอดทนต่อปัญหาต่างๆนะครับอดทนต่ออุปสรรคต่างๆนะครับ เพราะว่าแต่ละคนนั้นมีปัญหาที่ต่างกัน แต่หากเราอดทน และเราห้ามสิ่งเหล่านั้นได้ นะครับ ก็จะทำให้เราประสบความสำเร็จนะครับนี่คือสิ่งที่ เราต้องทำนะครับ หลายๆเรื่องนะครับ เราอาจจะเป็นคนที่ <coughs> สมบูรณ์นะสมบูรณ์หลายเรื่องนะครับเรามีอันจะกินนะครับเรามีความพร้อมทุกอย่าง แต่สิ่งที่เราไม่มีก็คือความอดทน สิ่งเหล่านี้ ก็ทำให้เรานั้นไม่ประสบความสำเร็จนะครับ การอดทนจึงเป็นอะไรจึงเป็นมารยาทที่ดีจึงเป็นรากฐานของมารยาทที่ดีงาม เพราะว่าการอดทนนั้นเป็นไงครับ อัลลอฮ์จะบอกว่างั้น อินนะ ฟัสบิศอบรันญะมีลาอัลลอฮ์บอกว่างั้นและก็อัลลอฮ์บอกว่า อินนัลลอฮะมาซอบิรีนอินนัลลอฮะมาซอบิรีนนะอัลลอฮ์จะอยู่พร้อมกับผู้ที่อดทน นะครับเห็นไหมครับอัลลอฮ์จะอยู่พร้อมกับผู้ที่อดทน เพราะนั้นคนที่อดทนนั้น อัลลอฮ์ก็จะช่วยจะสนับสนุนเขา จะทำให้เขานั้นประสบความสำเร็จ นะครับ ในหลายเรื่องนะครับเราจะเห็นว่าคนที่ไม่ใช่มุสลิม แต่เขาอดทนต่อ ปัญหาต่ออุปสรรคของเขา อัลลอฮ์ก็ให้เขาประสบความสำเร็จทั้งที่เขาไม่ใช่มุสลิมนะครับทั้งที่เขาไม่รู้จักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทั้งที่เขา ไม่รู้เลยว่าในโลกนี้มีพระเจ้าด้วยซ้ำ แต่ว่าเมื่อเขา มีความอดทน และมีความมุ่งมั่นมุมานะนะครับ ความพยายาม โดนเหล่านั้นอัลลอฮ์ก็ให้กับเขานะครับให้กับเขา แต่ว่าการที่อัลลอฮ์ให้กับเขานั้นไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่เขาบริจาคไป นะครับ เงินทองเยอะแยะมากมายเขาก็คงจะไม่ได้อะไรนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ศรัทธาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับนี่คือสิ่งที่มันต่างกันระหว่างเขากับ เรา ดังนั้นมารยาทที่ดีงามนะครับอย่างเช่นอัตตวาดุนะครับ ตะวาดุ คือความอ่อนน้อมถ่อมตน ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะซึ่งเป็นมารยาทที่ดีงามเช่นเดียวกันเป็นมารยาทที่ดีงามเช่นเดียวกัน เพราะว่าความอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ย จะทำให้คน เข้ามาใกล้ชิดกับเราเข้ามาใกล้ชิดกับเราอยากจะมาคุยกับเรานะอยากจะมาสนทนากับเรา ก็เพราะว่าเรานั้นมีความอ่อนน้อมถ่อมตน นะครับเรามีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับแต่ว่าถ้าเราไม่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนก็ไม่มีใครอยากจะเข้าใกล้ ไม่มีใครอยากจะสนทนากับเราด้วยนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับเพราะเขารู้สึกว่า ไปนั่งคุยกับคนที่นะครับที่มีคุณลักษณะต่างจากการอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่อะไรครับเป็นเรื่องที่เขารับไม่ได้นะครับดังนั้นเราจะเห็นว่าคุณลักษณะ ที่ประเสริฐนั้นที่ดีนั้น อย่างที่ได้บอกไว้จึงเป็นเรื่องที่ มันเกิดจากอะไรมันมาจากการมันมาจากความยำเกรงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อย่างเช่นการอดทนอย่างเช่นความยุติธรรมนะครับมันมาจากความยำเกรงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ถ้าเราไม่ยำเกรงอัลลอฮ์เนี่ย เราก็ไม่มีสิ่งเหล่านี้นะครับเราก็ไม่มีคุณลักษณะเช่นนี้ดังนั้นเราจะเห็นว่าเราต้องทำจิตใจของเรานั้น ให้บริสุทธิ์เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพื่อให้อัลลอฮ์นั้น ให้เรานั้น ประทานให้เรานั้นประสบความสำเร็จในหลายๆด้านด้วยกันหากเรามีความบริสุทธิ์ใจต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับความบริสุทธิ์ใจก็เป็น มารยาทที่ดีงาม อีกอย่างหนึ่งนะครับ ดังนั้นนี่คือสิ่งที่เราจะเห็นว่ามารยาทที่ดีงามเหล่านี้นั้น เป็นเรื่องที่ตรงข้ามกับมารยาทที่ไม่ดีนะครับมารยาทที่ไม่ดีนั้นแน่นอนแล้วกันว่าเป็น เรื่องที่ เราจะต้องหลีกเลี่ยงนะครับมารยาทที่ไม่ดีงามเราจะต้องหลีกเลี่ยงไม่ว่าใครก็แล้วแต่ไม่ว่าเขาจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ไม่ว่าเขาจะอยู่ในสถานะไหนก็แล้วแต่นะครับ เขาจะได้ว่าวันนี้ มุสลิมหลายๆคนนะครับ ต้องการนะครับ ต้องการคนที่มีมารยาทที่ดีงาม สังคม หลายๆสังคม ต้องการคนที่มีอะไรต้องการคนที่มีคุณธรรมจริยธรรม นะครับ นักปกครองต้องการยังไงครับนักปกครอง <coughs> เขาต้องการอะไรคนที่เป็นนักปกครองที่ดี ต้องการเป็น นักปกครองที่ต้องมีอะไรต้องมีธรรมาภิบาลธรรมาภิบาลนั่นเองธรรมาภิบาลภาษาอังกฤษเรียกว่า good governance ก็คือธรรมาภิบาล แปลว่าการปกครองที่ดีแน่นอนแล้วก็ว่าธรรมาภิบาลนั้น เป็นเรื่องที่ รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ใช้และประสบความสำเร็จ ในการปกครองในนครมะดีนะห์แต่ในปัจจุบันเรายังไม่เห็นว่าใคร ที่จะเป็นนักปกครองที่จะเป็นนัก ธรรมาภิบาลที่ดีเรายังไม่เห็นนะครับดังนั้นเราจะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้จึงเป็นเรื่องที่เรานั้นจะต้องนำไปใช้นะครับและนำไปปฏิบัติ เราคิดว่าสิ่งที่เราจะทำได้นั้นก็เป็นเรื่องที่ดีถ้าเราสามารถ นำเอา อัคลากที่ดีงามอัคลากที่ประเสริฐไปนะครับไปใช้ในชีวิตประจำวัน ก็จะทำให้เราเป็นคนเป็นยังไงครับ เป็นคนที่พูดง่ายๆว่า เป็นคนที่ น่าสรรเสริญน่ายกย่องในสังคม วันนี้สังคมจะมองหาคนยังไงครับจะมองหาคนที่มีคุณธรรมจริยธรรมจะมองหาคนที่มีมารยาทนะครับเขาไม่ต้องการคนที่อะไรครับคนที่มีคนหน้าตาดีคนร่ำรวยเขาไม่ต้องการนะครับเขาเสียเวลากับสิ่งเหล่านี้ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้ทำให้เขานั้นมีความสุขนะครับก็จะเห็นว่าคนหลายคนนะครับ ที่ไม่ประสบความสำเร็จ หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของมารยาทที่ดีงามเขาไม่ได้มีมารยาทนะครับพอสุดท้ายหลายคนจึงถอยห่างจึงออกห่างจากเขาไปนะครับดังนั้นนี่คือรากฐานที่มารยาทที่ดีงามเราจะต้องเป็นไงครับเราจะต้องเป็นบุคคลหนึ่งที่มีมารยาทที่ดีงามนะครับ อับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสได้กล่าวว่าไงครับ ได้กล่าวว่า ฉันได้ออกไปในวันหนึ่งฉันได้ออกไปนะครับ มีคนมาตามหลังเขาได้เดินไปตามถนนน่ะแล้วก็มีคนตามหลัง นะครับ ตามหลังอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสนะอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดนะ ตามหลังเขาเนี่ย แล้วมีคนกล่าวว่า พวกท่านต้องการอะไรพวกท่านต้องการอะไร คนที่ตามเนี่ยกล่าวว่าเราไม่ต้องการอะไร เราต้องการจะเดินขอบคุณมาก เราต้องการอะไรครับเราต้องการจะเดินไปพร้อมกับ ท่านนะครับเราต้องการจะเดินไปพร้อมกับท่าน เวลากินอารดนาอันนัมชีมากะเราต้องการจะเดินไปพร้อมกับท่านนะครับ กอละ อับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดกล่าวว่าอิรญิอูจงกลับไปไม่ต้องมาหรอกจงกลับไป แล้วก็ ท่านได้กล่าวว่าฟาอินนะฮู ซิลละตุนลิตาบิอีวะฟิตนะตุนลิลมัตบูนะครับซิลละตุนก็คือว่าแท้จริงนั้น ไอ้คนที่ตามนั้น มันตกต่ำมันดูต่ำต้อยไปตามเขาไปตามเขาเดินตามหลังเขาเนี่ยต่ำต้อย ว่าฟิตนะตุนลิลมัตบู แต่ว่ามันเกิดความวุ่นวายสำหรับคนที่ถูกตามลิลมัตบูก็คือความวุ่นวายนะครับฟิตนะคือความวุ่นวาย นะครับเป็นไงครับสิ่งนี้เราจะเห็นว่านี่คือสิ่งที่อับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดนั้นที่ผมจะบอกตรงนี้ก็คือว่าที่ต้องการจะบอกพี่น้องมุสลิมทั้งหลายก็คือว่าเรื่องของมารยาทใช่ไหมครับ ของมารยาท อับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดบอกว่าไม่ต้องตามหรอกตามเนี่ยนะ ท่านดูแล้วท่านเป็นคนที่ตกตามไปตามเขาเดินตามหลังเนี่ยแต่ว่าขนาดเดียวกันคนที่ถูกตามก็รู้สึกมันจะวุ่นวายรู้สึกมันจะไม่ดี เพราะอะไรคนมาตามนี่กลายเป็นว่าเขาเนี่ยดูเป็นคนที่ เป็นไงครับเป็นผู้นำเป็นคนที่อาจจะยิงยโสอะไรประมาณนี้ดังนั้น สิ่งเหล่านี้นี่คืออับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดนะครับได้บอกซึ่งเป็นซอฮาบะห์ระดับต้นๆของรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราจะเห็นว่าเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ยนี่คือมารยาทของอะไรครับมารยาทของซอฮาบะห์ซอฮาบะห์ได้สอนนะครับได้สอนมารยาทนะครับได้สอนพวกเราได้ให้รู้ถึงแนวทางแนวในการปฏิบัติว่าเราจะต้องทำอย่างไรเห็นไหมครับ แล้ว คือ <coughs> เขาไม่ต้องการเลยนะ เขาไม่ต้องการให้คนมาตามเขาไม่ต้องการให้คนมาตามเขาเพราะว่าเขากลัว ว่าคนที่ตามดูแล้วมันจะตกต่ำตามไปไงถ้าว่าในสภาพความเป็นจริงเราเดินตามหลังคนอื่นเนี่ยถ้าเรามองแล้วมันจะเป็นยังไงครับดูตกต่ำถูกไหม แต่ว่าในขณะเดียวกัน คนที่ถูกตามก็ดูจะเป็นคนอะไรแต่เป็นคนฟิตนะห์ ทำฟิตนะห์ในสังคมดูใช่ไหมเป็นผู้นำโดนคนนู้นตามคนนี้ตามนะก็คนอาจจะคิดหลายอย่าง แล้วก็อับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดก็ได้กล่าวอีกเรื่องอีกประเด็นบอกว่า มี ชายคนหนึ่งได้กล่าวกับเขาว่า มาอาบูอะลากูนะมินอัศฮาบินยามีน ฉันต้องการจะเป็นคนที่อยู่เป็นคนอัศฮาบินยามีนคือคนที่อยู่ทางด้านขวา วะอาบูและฉันก็อยากจะเป็นฉันชอบจะเป็นคนที่มุกอรบีน เป็นคนที่ใกล้ชิด นะครับเป็นคนที่ใกล้ชิดเป็นคนที่อยู่ด้านขวาเป็นคนที่ใกล้ชิดอับดุลลอฮ์ กล่าวว่าไงแต่ถ้าว่าตรงนี้นั้น รอจุลุนตรงนี้นะอุตอันยะกูนะอิซามาตะ ตรงนี้นั้นมีผู้ชายที่ชอบนะที่ชอบเมื่อเขาตายไปแล้ว เขาไม่อยากจะถูกฟื้นขึ้นมานะ ถูกฟื้นขึ้นมาตัวนี้ก็คืออะไรเขาบอกว่ายานี้นับสู่ก็คือตัวเขาทำไมอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดบอกว่าไม่อยากจะถูกฟื้นขึ้นมา ก็เพราะว่าอะไรครับก็เพราะว่าถ้าฟื้นขึ้นมานั้นเป็นไงครับ ก็จะต้องถูกสอบสวน จะต้องถูกคิดบัญชีจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นฉันไม่อยากจะฟื้นมาเลยเนี่ย ในเมื่อตายไปแล้วก็เคยจบไป แต่ว่าทัศนะของอิสลามนั้นไม่ได้จบไง ดังนั้นอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดจึงบอกว่าฉันไม่ต้องการจะถูกฟื้นขึ้นมาเลย เพราะว่าฉันกลัว ฉันกลัวว่าฟื้นขึ้นมาแล้วเนี่ยแน่นอนเหลือเกินว่ามันก็เป็นไงฮะ มันก็จะทำให้เราจะทำให้ฉันเนี่ยถูกคิดบัญชีถ้าดีก็อัลฮัมดุลิลลาห์แต่ถ้าไม่ดีแล้วเป็นยังไงครับก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งจะเป็นคนที่อยู่ทางด้านซ้ายดังนั้นนี่คือสิ่งที่อะไรครับสิ่งที่ อับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดได้ทำไว้เป็นตัวอย่างแก่พวกเราดังนั้น เราจะต้องตระหนักว่า สิ่งที่ อับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดได้พูดไว้นั้นเป็นอะไรครับ เป็นเรื่องของมารยาทที่ดีงามได้สอนพวกเรามารยาทที่ดีงาม ได้สอนพวกเราเพื่ออะไรครับ เพื่อให้พวกเรานั้นได้ตระหนักว่า มารยาทที่ดีงามไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ก็จะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับพวกเรา นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเลยที่บรรดาซอฮาบะห์สอน เป็นเรื่องที่เราจะต้องนำไปใช้นะไม่ใช่รอซูลอย่างเดียว แต่ซอฮาบะห์สอนนั้นก็เป็นเรื่องที่อะไรครับเป็นเรื่องที่ถูกต้องนะครับเป็นเรื่องที่เราจะต้องนำไปใช้นะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าว อะไรครับได้กล่าวว่าการที่เราจะทำให้อะไร จะทำให้บ้านของเรานั้นเป็นไงฮะจะทำให้บ้านของเรานั้นมีอะไรมีได้รับบารอกัตจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเราจะต้องทำยังไงครับ เราก็จะต้องอ่านนะครับอ่านอะไรครับอ่านซูเราะห์ นั่นก็คือซูเราะห์อะไร ซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ เพราะการอ่านซูเราะห์บะเกาะเราะห์เช้าเย็นหรือว่าการอ่านซูเราะห์บะเกาะเราะห์เนี่ย จะทำให้ชัยฏอนนั้นน่ะ มันเป็นไงครับมัน ไม่อยู่นะครับไม่อยู่ในบ้านนะครับเพราะว่ามันจะไล่ชัยฏอนออกจากบ้านนะครับรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าลาตะญอลูบุยูตะกุมกุบูรันอินนัชชัยฏอนยันฟิรุมินัลบัยตอัลลซีตุกเราะอูฟีฮิซูเราะตุลบะเกาะเราะห์นะครับซูเราะตุลบะเกาะเราะห์อันนี้ซอฮีฮ์มุสลิมนะครับซูเราะตุลบะเกาะเราะห์ซอฮีฮ์มุสลิมนะครับ แต่รอซูลได้กล่าวว่า ท่านอย่าได้ทำให้บ้านของท่านนั้นเป็นกูโบสนะครับแท้จริงแล้วชัยฏอนนั้นน่ะจะหนีจากบ้านที่ อ่านอะไรครับอ่านซูเราะห์บะเกาะเราะห์นั่นเองเห็นไหมครับ อันนี้ง่ายๆอ่านซูเราะห์บะเกาะเราะห์ ถามว่าซูเราะห์บะเกาะเราะห์แน่นอนเหลือเกินว่ามันก็มี286อายะห์ซึ่งมันก็เยอะที่สุดแต่ว่าก็ไม่เกินความสามารถของเราอันนี้คืออะไร อันนี้คือสิ่งที่รอซูลได้แนะนำ รอซูลได้บอกไว้นะครับรอซูลได้บอกไว้ให้เราเนี่ย ถ้าเราทำตาม บ้านของเราก็เป็นไงครับบ้านของเราก็จะมีความสุขบ้านของเราก็จะมีชัยฏอนอาจจะไม่มีชัยฏอนมันจะไม่มีชัยฏอนไม่จะมีชัยฏอนจะไม่มีชัยฏอนเพราะอะไรครับเพราะว่าเราอ่านซูเราะห์บะเกาะเราะห์นี่คือหะดีษนะบันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมนะครับแล้วก็มีหะดีษนึงบอกว่าอิกรออูซูเราะตุลบะเกาะเราะห์ฟีบุยูติกุมฟะอินนัชชัยฏอนลายัดคุลุบัยตันยุกรอฟีซูเราะตุลบะเกาะเราะห์หะดีษอันนี้ก็ อิหม่ามฮากิมนะอัลมุสตัดรอกได้กล่าวว่าไง พวกท่านทั้งหลายจงอ่านซูเราะห์บะเกาะเราะห์ในบ้านของพวกท่านแท้จริงชัยฏอนนั้น จะไม่เข้าบ้านที่อ่านซูเราะห์บะเกาะเราะห์ อันนี้ถามว่า วันนี้หากว่าเรา ยังอ่านไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเราก็ต้องใช้ความพยายามนะครับใช้ความพยายามอย่างที่บอกก็คือต้องมีความอดทนนะครับเพราะว่าซูเราะห์บะเกาะเราะห์นั้นเราดูแล้วมันก็มีประมาณ10หน้าซึ่งมันก็เยอะอยู่แต่ถามว่า สิ่งที่เราจะได้นั่นนะมันมากเหลือเกินนะ ซูเราะห์บะเกาะเราะห์นี่เห็นไหมครับเราอ่านซูเราะห์บะเกาะเราะห์ชัยฏอนไม่เข้าอยู่ในบ้านเรา เป็นเรื่องเป็นไงครับเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ วันนี้ เราสังเกตดูครับ คนที่อ่านอัลกุรอานไม่ได้ จะมีชัยฏอนกี่ตัวในบ้านเขา บางบ้านไม่อ่านกุรอานเลย เข้าใจว่าชัยฏอนอยู่เต็มบ้าน นะครับ ชัยฏอนอยู่เต็มบ้านนะครับ แต่ว่าถ้าเราอ่านอายะฮ์กุรอานอ่านซูเราะห์บะเกาะเราะห์ ถามว่าทุกคนมี5คนช่วยกันอ่าน แน่นอนเหลือเกินว่า เราจะไม่มีชัยฏอนแม้แต่ตัวเดียวในบ้านเขา ถามว่าเราจะเอาวันไหนเราจะให้บ้านเรามีชัยฏอนอยู่ทั้งที่มีคนอยู่แต่ชัยฏอนมันก็อาศัยอยู่กับเราด้วยหรือว่าเป็นไงครับ หรือว่า จะให้บ้านของเรานั้น ต้องไม่มีชัยฏอนมาปะปนกับเรานะครับ เราลองคิดดูที่ว่าบ้านที่ไม่มีชัยฏอนจะมีความสุขมากเพราะอะไรครับเพราะว่าเขาอยู่ไม่ต้อง มีสิ่งที่ไม่ดีมารบกวนแน่นอนแล้วชัยฏอนมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับเราก็รู้นะครับทุกชัยฏอนทุกคนเป็นสิ่งที่ไม่ดีดังนั้นสิ่งที่ไม่ดีเหล่านี้เราต้องเอาออกไป แต่การที่เราจะเอาชัยฏอนออกจากบ้านนี่ไม่ใช่เรื่องง่าย นะครับไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ถ้าตราบใดที่เราอ่านสุเราะห์นะครับสุเราะห์บะเกาะเราะห์ แน่นอนแล้วกันว่า ชัยฏอนก็จะไม่อยู่ ดังที่อะไรครับดังที่รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกไว้นั่นเองนะครับ รอซูลได้กล่าวอีกหะดีษหนึ่งนะครับเป็นหะดีษที่บันทึกโดยอิหม่ามอะห์มัดในฟิสุนนะห์นะครับ รอซูลกล่าวว่าอินนัลลอฮะตะอาลากะตะบะกิตาบันกับลาอันยุคลุกอัสสมาวาติวัลอัรฎิบิอัลฟิอามนะครับวะฮุวะอินดัลอาร์ชีนะครับ และที่จริงอัลลอฮ์นั้นได้เขียนกิตาบได้เขียนหนังสือนะครับก่อนที่จะตอนนี้อะไรกิตาบันก่อนที่จะสร้างชั้นฟ้าและแผ่นดิน ประมาณ1ปีประมาณ 1,000 ปีก่อนนั้นนะประมาณ 1,000 ปีและพระองค์นั้นอยู่บนบัลลังก์วะอันนะฮูอันซะลามินูอายะตัยคตมะบิฮิมาสุเราะห์บะเกาะเราะห์ และว่าอัลลอฮ์ได้ประทานลงมา จากอัลลอฮ์นะ อายะตัยสองอายะด้วยกัน ที่ สองอายะสุดท้ายที่ในสุเราะห์บะเกาะเราะห์นั่นเองนะครับ สุเราะห์บะเกาะเราะห์วะลายุกรออูฟีดาริน ซะลาซะลายาลิน วะยุกรบุฮาชัยฏอน และก็หาว่าไม่อ่านในบ้านหนึ่งฟีดารินซะลาซะยามหาว่าในบ้านหลังหนึ่งไม่ได้อ่านอายานี้ไม่ได้อ่านสุเราะห์นี้อายานี้นะ เพียง3 คืนเนี่ยนะ ฟยักรบุฮาชัยฏอนชัยฏอนก็จะเข้ามาใกล้ ชัยฏอนก็จะเข้ามาอยู่ในบ้านด้วย ชัยฏอนก็จะมาอาศัยกับเราด้วยแน่นอนแล้วเกินว่า เราไม่สามารถที่จะมีอาวุธอะไรที่จะไล่ชัยฏอนได้นอกจากอายะฮ์กุรอาน ดังนั้น อายะฮ์กุรอานจึง เป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเราอันนี้คือมารยาทนะครับเป็นสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดังนั้นเมื่อเป็นสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเราก็ต้องปฏิบัตินะเราก็ต้องปฏิบัติเราปฏิบัติตราบเท่าที่เรามีความสามารถ เท่าที่เรามีความ พูดง่ายๆว่าเท่า ตามเรา ที่เราศรัทธานั่นเองนะครับเรามีความสามารถแค่ไหนเราก็ทำแค่นั้นเราอ่านได้ไม่มากเราก็อ่านแต่เราก็ต้องอ่านพยายามเล็กๆน้อยๆ จนกว่าเราจะอ่านได้เต็มที่หรือว่าเราพยายามให้ถึงที่สุดนะครับเมื่อถึงตรงนั้นแล้วแน่นอนเหลือเกินว่า เรา จะตอบอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้อย่างเต็มว่าเรานั้นได้ทำแล้วนะครับและก็สุดความสามารถแล้วเราพยายามอ่านสุเราะห์บะเกาะเราะห์แล้วนะครับแต่ว่าเราอ่านได้สมมุติว่า100อายะห์เราก็พยายามเต็มที่เพราะว่าสุเราะห์บะเกาะเราะห์มันเยอะที่สุดดังนั้น หากว่าเราทำเช่นนี้แล้วเราก็กลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแน่นอนแล้วคือว่าอัลลอฮฺก็จะยกโทษให้กับเราเพราะว่าเราทำเต็มที่แล้ว นะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยถ้าเรามองนะเรามองว่า เรา ทำหรือยังนี่คือสิ่งที่น่าคิดเราทำหรือยัง ผมทำหรือยังคุณทำหรือยังหรือว่าหลายๆคนทำหรือยังนะครับ หลายคน อาจจะไม่อ่านซูเราะห์บะเกาะเราะห์นะครับแต่หลายคนก็ไปบรรยาย ในสถานที่ต่างๆไปพูดนั่นพูดนี่แต่ว่าซูเราะห์บะเกาะเราะห์ก็ไม่เคยได้อ่าน คือพูดง่ายๆว่า ในบ้านยังมีชัยฏอนอยู่ เราก็ต้องระวังสิ่งเหล่านี้เพราะว่าการที่เราจะไล่ชัยฏอนออกจากบ้านนั้น นะครับเราไม่มีอาวุธอะไรที่จะไล่ชัยฏอนได้นอกจาก อายะห์อัลกุรอานนะครับดังที่ ผมได้ยกตัวอย่างไปแล้วนะครับและก็หวังว่าพี่น้องมุสลิมทั้งหลายได้ เข้าใจนะครับในประเด็นนี้โดยเฉพาะ รากฐานของมารยาทที่ดีงามนั้นก็มีหลายข้อด้วยกันมารยาทที่ดีนะครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็จะพูดในเรื่องมารยาทที่ไม่ดีซึ่งวันนี้ก็พูดถึงมารยาทที่ดีก่อนนะครับแล้วว่ามันจะเป็นยังไงและก็สิ่งที่เราทำตาม เราคืออิสลามนั้นเราจะต้องมุ่งหวังว่าเมื่อเรานำอิสลามไปใช้แล้วเนี่ยเราจะต้องบอกว่า ไม่ใช่อิสลามเป็นเพียงแต่นามธรรม แต่เราจะต้องบอกอิสลามนั้นเป็นรูปธรรมด้วยสามารถจับต้องได้สามารถนำเอาไปใช้ได้นะครับมารยาทที่ดีงามนั้นเราสามารถเอาไปใช้ได้ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนก็ตามและเป็นเรื่องที่ทุกคนก็อยากจะได้นะครับทุกคนก็อยากจะแสวงหาสิ่งที่ดีงามก็หวังว่าสิ่งเหล่านี้ ก็เป็นอะไรครับเป็นสิ่งที่เราควรจะนำไปปฏิบัติถึงแม้ว่า มารยาทที่ดีงามเหล่านั้นอาจจะเป็นเพียงสุนนะห์นะครับสุนนะห์หรือเป็นอะไรครับหรือเป็นอะไรครับเป็น ข้อคิดเป็นการกระทำจากบรรดาซอฮาบะห์ก็ตามก็หวังว่าคงจะเพียงพอในค่ำคืนนี้นะครับ อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลอะซีมลีวะละกุมวัลลอฮุอาลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์